สวัสดีครับมาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วนะครับเนาะ มาพ้อกับช่องลุงบันอีกแล้วมื้อนี้มามาดักตุ้มกุ้งคือเก่าเนาะครับเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายลงช่อง มาหลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะโดนๆจังได้ถ่ายลงเทื่อหนึงเนาะครับเนาะบ่ค่อยสบายลุงก็ได้ มาใส่ตุ่มลองเบิ่ง อืม พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะอยู่ทางหลังลุงนี่ล่ะน้ำก็ได้ ห้องน้ำพี่น้องเอ้ยนั่นๆๆๆ <laughs> เดี๋ยวลุงก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อบาทที่นี่ นี่ล่ะพี่น้องคลองน้ำก็ใส่แถวๆนี่ล่ะ ลุงก็บ่ได้มา สองสามมื้อก็จังมาถ่ายให้เบิ่งเทื่อหนึงเนาะครับเนาะ บ่ค่อยสำบายพี่น้องเอ้ยเป็นหวัดคัดจมูก คันเป็นก็นานหายครับลุงก็ได้ ลุงก็บ่มีหลายดอกมีสี่หาหลังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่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 ตุ้ม สี่หาหลังเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ละ ฝนก็สิมาเพราะฝนแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนก็สิมาเพราะฝนแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องลุงสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะมาทั้งพี่พี่น้องบาดที่นี่ มาทั้งพี่ แต่เข้าอัน ตอนฝนตกใหม่ๆน่ะเนาะครับเนาะผมลุงลุงมาใส่ ปลาสอยหลายขนาด แต่ว่ามาช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยมีปลาสอยพี่น้องบ่มีเลยปลาสอยมีแต่กุ้งแต่หยังก็พอพอได้กินเนาะครับเนาะ ปลาสงสัยมันลงไปน้ำน้ำตอนมัน ฝนตก เทื่อสุดท้ายน่ะมั้งลุงว่า <coughs> ในที่สุดก็มาฮอดยามมื้อเช้าแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงจะไปยามให้เบิ่งเด้อครับ เด้อ <laughs> ว่ามันสิคือบ่เนาะครับเนาะมื้อวานนี่บ่ได้ใส่ให้เบิ่งตอนใส่เนาะครับเนาะเพราะ ฝนมันทำท่าสิตกกันเด้อครับปานนั้น เดี๋ยวลุงสิไปยามให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่ามันสิคือบ่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเลย พี่น้องลุ้นๆกันเบิ่ง โอ้หอยหลายขนาด <coughs> มีกุ้งบ่ มีกุ้งบ่พี่น้องมีกุ้งบ่ <coughs> เบิ่งดูมันมีกุ้งบ่ เบิ่งดูพี่น้อง มีอยู่หันบ่หลาย กุ้งก็มีแน่พี่น้องครับหอยนี่หลาหลาย กุ้งก็มีแน่เนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งหลังไม้บาทที่นี่เฮา พูดมันไปทางพูดพุ่นได้บาทที่นี่พี่น้องไปลุ้นกันลุ้นกัน ที่สองบาทที่นี่ คือบ่คือบ่ <coughs> เอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย <coughs> เออตัวนี้คือแน่จักหน่อยพี่น้องทั้งหอยทั้งกุ้ง คือแน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปหลังที่สามบัดที่สี่ที่ห้าพุ่นละพี่น้องบาดที่นี่ พูดอยู่ทั้งพุ่นละ โอ้ปลาคอก็มีเด้อพี่น้อง เนาะ คือบ่คือบ่ โอ้เบิ่งดูหลังนี่ <coughs> มีแต่หอยแท้พี่น้องเอ้ย มีอยู่กับบ่หลายพี่น้องแต่ว่าส่วนมากหอยเนาะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหลังที่สามที่สี่ที่ห้า นี่พี่น้องหลังสุดท้ายนี่เบิ่ง เพิ่นจะได้คือบ่นี่ โอ้ เอ้า โอ้โหพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาอันนี้พี่น้องปลากระดีเต็มเลย ปลากระดีเต็มเลยพี่น้อง <coughs> เออขอทัก ลุงก็มาหอดบ้านแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวลุงสิเต้ร่วมกันให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่เด้อ ว่ามันสิคือบ่เนาะครับเนาะไปลุ้นกันเลยนี่ล่ะพี่น้อง ลุงเอาออก เทออกจากตุ่มเบิดเลยเนาะครับเนาะก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องตอนนี้มี มีบักหอยบักหยังนำ หอยเชอรี่มีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลุงสิเก็บบักหอยออกจากก่อนเด้อว่ามันสิคือบ่ ว่ามัน ปลากับกุ้งมันสิได้หลายปานใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ นี่ล่ะพี่น้องหลังจากลุงอัน เอาอันหอยออกแล้วเนาะมันก็สิได้หลายเนาะได้หลายซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มีหอยเต่านำได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่เต่ามันตายเลยล่ะมันเข้า ตุ่มโดนไหลเนาะครับเนาะมันตาย ก็สิได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยปลานี่พวกปลาอันก็ดี แต่กุ้งก็ได้น้อยนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวมือ มือใหม่ก็ไปใช้ทั้งไม้บาดที่นี่หากินทั้งไม้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะทางนี้มันบ่คือปานใดล่ะ เดี๋ยวคลิปที่เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะใครเห็นคลิปลุงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนำเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ